วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดปลาไหลกันนะครับ พริกแกงก็สักประมาณ 4 ช้อนนะ 4 ช้อนพูนๆครับ 1 2 3ใส่เยอะไม่เป็นไรครับจะได้ ไม่คาวนะ ผัดพริกแกง ไม่ต้องแรงมากครับ ผัดให้พริกแกงหอมเลยนะครับ หอมแล้วครับทีนี้เราจะใส่ ปลาไหลนะครับใส่ปลาไหล ใส่ปลาไหลลงมาผัดเลยนะ ผัดให้เข้ากับเครื่องนะครับ ให้หอมๆเลย ตอนนี้เราเร่ง ใส่น้ำเปล่า ใส่เกลือป่นประมาณนี้นะครับ ปรุงรส เกลือป่นน้ำปลานะครับ น้ำปลาใส่ไป น้ำปลา น้ำปลาสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีหนึ่งนะ น้ำปลา ใส่ซอสหอยนางรมไป 4 ช้อนนะครับ ซอสหอยนางรม 4 ช้อน น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายประมาณนี้ น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ปลาไหลสุกครับ ผงปรุงรส ผงปรุงรส ตอนนี้ไฟไม่ต้องแรงมากครับ เคี่ยวไว้แป๊บนึง รสชาติอร่อยครับ เผ็ดร้อน เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกหน่อย กระชาย ใส่กระชายลงไปครับ กลิ่นหอมครับ ข่ากระชาย กลิ่นหอมเริ่มมาครับ ข่ากระชายตอนนี้ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดเราก็ใส่ไปเยอะๆหน่อย ดับกลิ่นด้วย เพิ่มความหอมใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเยอะ หรือว่าพอประมาณก็ได้ครับไม่ใส่ ใส่ใบมะกรูดไปแล้ว ทีนี้ใส่พริกไทยอ่อนนะครับ ทีนี้ก็เป็นพริกสดครับ ครบเครื่อง เครื่องสมุนไพรครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนอีกนิดด้วยการใส่ พริกไทยป่นนะครับหอม พริกไทยป่นนะครับหอมหอม ปลาก็สุกพอดีนะ แล้วก็ใส่ ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา ใส่ลงไป หมดเลยก็ได้ครับไหนๆก็เตรียมมาแล้วนะ กลิ่นและรสชาติ เผ็ดร้อน ชิมอีกนิดนึงครับ รสชาติได้ที่ครับอร่อยดี นิดนึง รสชาติเสร็จแล้วก็ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ นี่ครับ มีใบกะเพราด้วย น้ำเราก็ใส่ประมาณ 60 มิลลิลิตรนะครับ น้ำ นี่ขนาด 1 กิโลนะครับ ยังเหลืออีกกระทะหนึ่งนะ นี่คือผัดเผ็ดปลาไหลครับ